เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น 27 พฤศจิกายน 2568 น้ำท่วม เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น เห็นน้ำท่วม หลายจังหวัดในภาคใต้ หนักสุด ก็หาดใหญ่ ภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านหดหู่จิตใจ หลายหน่วยงาน ภาครัฐ เอกชน จิตอาสา เข้าช่วยเหลือ เต็มกำลัง ส่วนตลาดหุ้นไทย ภาพรวม นักลงทุนชะลอลงทุน เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ปสุดล้ำ เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป เปิดเกมรุกยกระดับประสบการณ์ดูหนังสุดล้ำเหนือไปอีกขั้น เปิดโรง Dolby Vision บวก Atmos ครั้งแรกในไทยและแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมให้บริการ 17 ธันวาคมนี้ ที่เอสพลานาด ซีนีเพล็กซ์ รัชดา TISCO ESU เตือนศก.ไทยปีหน้า ฟื้นตัวยาก ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้ TISCO ESU ชี้เศรษฐกิจไทยไตรมาส 3 ชะลอตัว สัญญาณเปราะบางชัดเจนจากแรงกดดันหลายด้าน ทั้งภาษีนำเข้าสหรัฐ ความไม่แน่นอนทางการเมือง และความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมเตือนปี 2569 ฟื้นตัวยาก คาดมาตรการ Fast Pass อาจเป็นปัจจัยบวกเดียว พร้อมคาดกนง.เดินหน้าลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com